กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆห้าเสือชนะจนนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะนะครับที่ ติดตามผลงานผมมาตลอดนะครับ ตอนนี้พุทธศิลป์สายนติจะมานำเสนอ เรื่องของการ ลงยาของ รุ่นห้าเสือชนะจนหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ มันอาจจะ ไม่ครบทุกรายการนะครับเอาแต่รายการเน้นๆมาให้ดูนะครับ อันดับแรกเลย คือขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อที่เราใช้เราไม่ได้ใช้เนื้อเงินจริงๆนะครับ เราไม่ใช้เนื้อเงินจริงๆนะครับใช้อัปปะก้าที่มีความคล้ายคลึง นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เนื้อเงิน ลงยาราชาวดีนะครับ ในการลงนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ จัดลงประมาณนี้นะครับปุ๋ยพื้น ลงยาแดง ลงยาลายเสือนะครับลงยาจีวร ข้างๆก็จะเป็นเอ่อ นี่นะครับ สีน้ำเงินสุมเขียวนะครับ จัดอยู่ใน รายการหลักนะครับรายการหลัก ไม่ได้ลุ้นนะครับจองเต็มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับสิบเก้าองค์นะครับสิบเก้าองค์นะครับ รายการเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ แบบนี้นะครับ รายการต่อไปที่จะนำเสนอก็คือ เนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับหมายถึง เนื้อเงินรายการนี้เนี่ย สร้างหกสิบนะครับ บางคนอาจจะใจจดใจจ่ออยู่กับรายการนี้นะครับ ก็คือลงยา ปุ๋ยพื้นนะครับปุ๋ยพื้นลงยาเขียวลงยาจีวรลงยาเสือนะครับ ขอบแดงซุ้มน้ำเงินรายการนี้มีแค่หกสิบเหรียญนะครับสร้างหกสิบเหรียญ ก็คือ แถม นอกลังนั่นเองนะครับใครที่ยกลัง หนึ่งร้อยเหรียญนี้ก็จะได้ เหรียญนี้นะครับเป็นรายการเนื้อเงินไปนะครับ เหรียญนี้ไปเลยอ่า เป็นเนื้อเงินนะครับนี่หกสิบเหรียญหกสิบท่านเป็นเจ้าของนะครับ รายการที่จะนำเสนอต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ เนื้อเงิน ลงยาลายธงชาตินะครับอาจจะดูแปลกๆนะครับเอียงๆหน่อยมันเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้างานออกมาจริงเนี่ยผมคาดว่าจะ คิว ซี แบบให้สวยๆกว่านี้นะครับ เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเนื้อเงินลงยาธงชาติขอบน้ำเงินซุ้มน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรอันนี้ก็จะเป็น ในรายการลุ้นนะครับลุ้นห้าสิบห้าเหรียญนะครับห้าสิบห้าเหรียญใน ในรายการลุ้นทั้งสามรายการนะครับอ่ะ รายการที่จะนำเสนอต่อ เนื้อ สาม เค นะครับนี่ สาม เค ถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่สวยนะครับ สาม เค เนี่ย แต่เนื้อจริงๆเขาจะสวยนะครับสวยมากนะครับ รายการ สาม เค นี่สร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สาม เค ก็คือสามกษัตริย์นั่นเองนะครับ เน้น เน้นก็คือผิวกระจกนะครับผิวกระจกแบบนี้นะครับ เสือด้านหลังก็จะเป็นนาคนะครับแล้วก็ตัวอักขระ ตัวหนังสือก็จะเป็นเงินนะครับ องค์หลวงปู่หรือขอบเหรียญก็จะเป็นทองนะครับทองเงินนาคนะครับสามกษัตริย์ สาม เค นั่นเองนะครับ รายการนำเสนอเหนือเหนือต่อไปนะครับอ่ะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงเนื้อเกือบล่างๆนะครับ แต่อาศัยว่าเล่นหากันได้ทุกรายการ ก็คือเนื้อทองแดง อ่าแบบนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับมีทุกหลวงปู่นะครับ ลงยาขอบขาว ซุ้มแดงลงยาจีวรนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ บางองค์บางเหรียญจะลงยาลายเสือแบบนี้นะครับ ดีกับท่านที่จองแบบลุ้นเนื้อนะครับผม นี่ครับสวยแน่นอนนะครับ ต่อไป รายการ เนื้อทองฝาบาท ทองฝาบาท ก็จะเป็นออกเขียวแบบนี้นะครับออกเขียว ซุ้มน้ำเงินนะครับทองฝาบาท สวยงามรายการหนึ่งนะครับเป็นพิมพ์นิยมอีกแล้วนะครับสีนิยมนะครับทองฝาบาทนะครับ นะ ใจกับท่านที่จอง ต่อไปเนื้อทองฝาบาทลงยาธงชาติแบบนี้นะครับอ่ะ มีคนเรียกร้องมาว่าขอบ ต้องมีนะครับตามใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ในรายการที่จัดสร้าง เดี๋ยวอาจจะลงขอบเป็นขอบน้ำเงินซุ้มแดงไปเลยนะครับขอบน้ำเงินซุ้มน้ำเงินนะครับ ปกติในใบรายการชุดเก่าก็จะไม่มีนะครับ ก็จะลงยาธงชาติเฉยๆนะครับก็จะดูแปลกๆไป จัดให้ครับใจดี ต่อไป ไอ้ลายเสือลายนี้ ในรายการกราฟิกที่ทำออกมาจะเป็นเสือที่มีสีส้มนะครับ อันนี้ ผมก็ได้บอกไปถูกแล้วว่า ลงยาลายเสือเหลือง เสือเหลืองพอออกมาแล้วมันจะเหมือนเสือไม่ลูกอ่อนครับ <laughs> ก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ไม่เอาครับผมจะให้ลงยาสีแบบลายเสือโคร่งที่เห็นเหมือนหลักเหรียญนี้เลยนะครับ นี่ครับจะเอาสีแบบนี้เลยนะครับนี่ จะเอาสีแบบนี้เลยนี่ ลงยาแบบนี้เข้มๆเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ แถม แถมยกลังสองเหรียญนะครับรายการนี้นะครับแถมยกลังนะครับนี่ แบบนี้เลยแต่สีจะเข้มขึ้นนะครับ สวยงามดีใจกับท่านที่จองครับยกลังมีราคาแน่นอนนะครับ แล้ว ต่อไป อันนี้ เป็นตัวอย่างของ เนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าทั้งหมดจะมีสี่รายการนะครับ แต่ผมได้เอาเนื้อสัตตะไปทำแทนนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นเป็นการมองให้มันเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการนี้ก็จะเป็น ขอบน้ำเงิน ซุ้มแดงลงยาจีวรนะครับอัปปาก้านะครับ รายการนี้ก็จะเป็น ขอบแดงซุ้มฟ้านะครับลงยาจีวรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบเขียวลงยาจีวรซุ้มสีชมพูบานเย็นนะครับนี่ เนื้ออัปปาก้านะครับทั้งสี่รายการนะครับ แบบนี้ก็จะเป็น เนื้อ อัปปาก้านะครับเอามองให้เป็นอัปปาก้านะครับแต่ผมเอาสัตตะไปทำนะครับ ขอบ สีชมพูบานเย็นลงยาจีวรและก็ซุ้มฟ้านะครับ อ่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับของเหรียญอัปปาก้านะครับลงยาเราจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจะไปเน้นที่งานหน้ากากแล้วก็ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็เกือบ สองพัน เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับพุทธศิลป์สายนติใกล้แล้วครับ พยายามที่จะออกแล้วรับพระได้เลยนะครับ อ่าคร่าวๆว่าน่าจะ ต้นเดือนมีนาเริ่มจะส่งพระได้เลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับฝากช่อง YouTube พุทธศิลป์สายนติด้วยนะครับผมโชคดีมีชัยห้าเสือชนะจนรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านครับ